ใช่
ก็เลยต้องมาคิดอันนี้แล้วยังไงต่อ
ค่ะ และเสร็จแล้วเราก็เลยคิดว่าโจทย์เนี้ยเป็นโจทย์ที่น่าสนใจ
อืม
ผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ในท้องตลาดก็น่าสนใจ
อืม
แต่ถ้าเราเอามาพัฒนาต่อยอดไม่ใช้กรดละ
อืม อืม
นะคะเราใช้สารอื่นที่มีคุณสมบัติในการดูดน้ำเข้ากับเซลล์ผิวที่ตายแล้วได้
อืมอืม
ทำให้เกิดการแยกชั้นออกระหว่างเซลล์ผิวที่ตายแล้วกับเซลล์ผิวปกติ
อืม
เหมือนเราลงเล่นน้ำอ่ะ
อืม
คุณสรยุทธ์ลงเล่นน้ำเนี่ยค่ะพอแช่ในน้ำนานๆ จะเห็นว่าปลายเล็บ
เออ
พองออกมา
ฮะฮะ
นั่นน่ะคือเซลล์ผิวที่ตายแล้วเพราะดึงออกไม่เจ็บ
อ๋อ
ใช่ไหมคะเราก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเรา
ไอ้ที่มันเหมือนพองหลุดออกมาน่ะนะฮะแล้วเราดึงได้เลยนะ
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
เออ
เราก็เลยบอกว่าถ้าเราใช้หลักการเดียวกัน
มาเจอนะ อืม
นะคะเราเกิดทำให้เซลล์ผิวที่ตายแล้วที่เท้าดูดน้ำเข้าไปเยอะๆเขาก็จะแยกชั้นออกจากเซลล์ผิวที่ดี
อืม
นะคะเราก็ไปเจอว่าในท้องตลาดเนี่ยยูเรีย เคยได้ยินไหมคะครีมยูเรีย
อืม เออเออ
นะคะเป็นสารที่สามารถดูดความชื้นได้ดี
อืม
เราก็เลยเริ่มทำสารละลายยูเรียเข้มข้น
อืม
นะคะใส่สารฆ่าเชื้อด้วยนะคะป้องกัน
ติดเชื้อ
ใช่สำหรับผู้ป่วยเบาหวานเราก็ใช้ของธรรมชาติค่ะสารสกัดเปลือกมังคุด
อืม อืม
นะคะซึ่งมีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อได้ดีแล้วก็ใส่เข้าไปนะคะแล้วเราก็ลองให้คนลองสวมคนสุขภาพดีปรากฏว่าเขามีความรู้สึกเจ็บปวดเลยค่ะ
อืม อืม อืม
และนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็ยังลอกออกมาได้ดีคุณสมบัติเท่ากัน กับกรด
น้ำมะพร้าวอีกหรือเปล่านี่
ไม่ถุงเนี่ยทำจากมะพร้าว เป็นจะเห็นนะคะเมื่อกี้ถุงมันจะเหมือนพลาสติก
เออเอออ่าฮะ
นะคะเราก็เอาอันนั้นเนี่ยค่ะมาทำเป็นถุง
เอามาทำเป็นถุง
ใช่ค่ะ
และเราใช้สารธรรมชาติคือเปลือกมังคุดกับยูเรีย
ใช้สารยูเรีย ใช่ ใช่ใส่เข้าไป
อืม อืม
มะพร้าวนี่ก็จะทำให้ผลักสารได้นานเมื่อกี้เหมือนมาสหน้า8ชั่วโมงอันนี้ก็ผลักสารเข้าไปให้ผิวหนังที่ตายแล้วเนี่ยได้รับสารเต็มที่นะคะใส่เพียง2ชั่วโมงนะคะหลังจากนั้นเนี่ยค่ะทิ้งไว้ล้างเท้าให้สะอาดเนี่ยค่ะทิ้งไว้ประมาณ 2-3 วัน
อืม
จะเห็นว่าเซลล์ผิวที่ตายแล้วเนี่ยหลุดลอกออกหมดเลยค่ะ
หลุดเอง
หลุดเองค่ะโดยที่ไม่ใช่เกิดจากการกัดค่ะไม่ต้องขูดและทำที่บ้านได้
โดยไม่ต้องไปขูด อืม อืม
นะคะไม่มีความเสี่ยงด้วยค่ะถ้าเกิดทักษะของการขูดเท้าไม่ดีอาจจะทำให้เกิดแผลอีก
อืม
อันนี้ไม่จำเป็นเลยค่ะใส่ไปทักษะดีไม่ดีก็หลุดอยู่ดีค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ไม่กัดเซลล์ผิวปกติด้วยค่ะ
และอันนี้ต่อยอดได้
ต่อยอดได้ออกมาเชิงพาณิชย์แล้วค่ะ
เชิงพาณิชย์แล้วก่อนหน้านี้ก็ไปคว้ารางวัลมาเหมือนกัน
ค่ะ